สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังพามาดูต้นนุ่นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนุ่นใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ นุ่น หรือที่สุโขทัยเขาจะเรียกต้นเงานะคะ ส่วนอีสานเรียกต้นงิ้วนะคะ ลูกเขาจะเป็นผลดกเต็มต้นนะคะ เป็นลูกเขียวๆนะคะ ลูกก็จะยาวประมาณ 8 ถึง 10 นิ้วนะคะ แล้วแต่ต้นไหนจะงามหรือไม่งาม จะยาวหน่อยนะคะ ดอกเขาก็จะสีขาวๆนะคะเพื่อนๆ ดอกก็เป็นยานะคะ ตากแห้ง ทำยาได้ค่ะ ผลของเขาก็เอา เวลาแห้งแล้วก็เอามาทำเป็นหมอน พูดถึงลูกของเขานะคะ ที่เอามาทำเป็นหมอนไม่ใช่เปลือกนะคะ ข้างในจะเป็นปุยๆขาวๆเอามายัดที่นอนนะคะ ยัดหมอนนะคะ เอาอย่างนี้นะคะกันละกัน เรียกต้นนุ่นละกันนะคะ เดี๋ยวจะสับสน ว่าเอ๊ะ มันเงาหรืองิ้วกันแน่ สุโขทัยเรียก ต้นเงานะคะ หรือต้นนุ่นค่ะ รากของเขา รักษา โรคเบาหวานได้นะคะ ที่จริงต้นลำต้น เนี่ยถ้าแม่สมหวังไม่ไปตัดเขาจะเขียวนะคะ เปลือกต้นเขาจะเขียวนะ ยางไม้ที่อยู่ในเปลือกต้นก็เป็นยา แก้ไข้นะคะ รากของเขาก็ แก้เบาหวาน บำรุงกำลังนะคะ รากของเขา นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นนุ่นค่ะ ทางใต้อะ ทางมาเลเขาใช้ใบนะคะ ใช้ใบ อ่อนมาต้ม ใช้ใบสดนะคะ ไม่ต้องต้มนะคะ ผสมกับขมิ้น ผสมกับหอม ผสมกับน้ำดื่มนะคะ ใช้ใบอ่อนนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่แม่สมหวังจับเนี่ยค่ะ เอามาคั้น ผสมขมิ้นหอมนะคะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ แก้ไข้ค่ะ ที่เด่นๆเขาก็ใช้บำรุงกำหนัดของท่านชายนะคะ ต้นนุ่นค่ะ ลูกเขาเวลาแก่เขาก็จะเขียวๆจะยาว ลูกจะยาวหน่อยนะคะ ลูกก็คล้ายๆลูกบวบหอมมันละแต่เขาจะตูดเขาจะเรียวกว่านะคะ บวบหอมที่ลูกสั้นๆน่ะพันธุ์ใหม่อะค่ะที่ลูกสั้นๆแม่สมหวังไม่มีลูกให้ดู เพราะว่าแม่สมหวังโค่นไปแล้วค่ะเพื่อนๆรักษาเบาหวานก็ได้นะคะรากของเขาเอามาต้ม ใบของเขาก็แก้ไอได้อย่างดีแล้วนะคะ เขาใช้กันมาช้านานแล้วค่ะใบของเขาแก้ไอแก้ไข้นะคะ แก้หวัดหรือใช้เปลือกก็ได้นะคะ ใช้เปลือกแก้ไข้แก้หวัดค่ะรากของเขาก็แก้บิดแก้โรคบิด แก้ท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะเพื่อนๆแม่สมหวังเอาสาระดีๆมาบอกนะคะเพื่อนๆแต่จะหายากหน่อยสมัยนี้ต้นงิ้วค่ะ เปลือกเขาจะเขียวๆยางของเขาก็เป็นยานะคะยางที่เปลือกต้น คือสารพัดประโยชน์เลยค่ะต้นงิ้ว รากใบเปลือก รักษาเบาหวานรักษาไข้หวัดบำรุงกำหนัด แก้บิดแก้ปวดท้องรักษาลำไส้สารพัดประโยชน์เลยค่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้ฝากช่องด้วยนะคะ แชร์เป็นวิทยาทานนะคะ สวัสดีค่ะ